พี่คะวันนี้หนูเอาลำโพงมาซ่อมค่ะ ปกติซื้อใหม่ซื้อใหม่เลยค่ะ แต่ว่าสกิด8 ปีมาเนี่ยมันไม่ดีอะค่ะพี่ และตัวสุดท้ายนะคะ พี่คือแอคตัน2ค่ะ ติดติดดับๆคือเชื่อมยากมากตัวนี้ค่ะ
ตายเถอะนี่มันคลังแสงลำโพงชัดๆผมจัดการให้ครับ เยอะขนาดนี้ก็ซ่อมได้ส่งมาเลย
สวัสดีครับจากร้านแม็กอัพนะครับวันนี้จะมา QC ลำโพงลูกค้าบิล 28003 นะครับ ตัวนี้เป็น Marshall Acton 2นะครับ ลูกค้าแจ้งว่าถ้าไม่ได้เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ เครื่องจะดับเองร้านก็ได้ทำการแก้ไขให้กลับมาใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองให้การใช้งานเบื้องต้นให้ดูนะครับการเชื่อมต่อใช้งานได้ตามปกตินะครับ ก็ปรับเพิ่มเสียงลดเสียงได้ปกตินะครับ เสียงแหลมนะครับ ปรับได้ตามปกตินะครับ เสียงเบสนะครับ ก็ปรับได้ปกตินะครับ เบื้องต้นตัวเครื่องลูกค้ากลับมาใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับ ทางร้านก็ขอจัดส่งกลับคืนลูกค้านะครับนะครับสวัสดีครับ